ธกส.จ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาเป็นวันแรก โดยได้เริ่มจ่ายเงินให้กับชาวนาที่ได้จดทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันนี้จำนวน 8 จังหวัดนำร่อง ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดลพบุรี ขอนแก่น ศรีสะเกษ สุรินทร์ มหาสารคาม พิจิตร กำแพงเพชร และพิษณุโลก ซึ่งธกส.ได้ดำเนินการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรในวันแรก ทั้งสิ้น 14,311 ราย ส่วนจังหวัดอื่นๆ ธกส.เองและกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์จะประสานงานเพื่อส่งข้อมูลให้กับธกส.ดำเนินการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนไว้โดยเร็วที่สุดสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับทางเกษตรอำเภอนั้นธกส.ก็ขอให้เร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนโดยเร็ว ซึ่งเกษตรกรต้องไปขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับเกษตรอำเภอในพื้นที่ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็รับรองสิทธิ์โดยคณะกรรมการบริหารมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อยระดับอำเภอ จากนั้นก็ให้ชาวนานำสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากและก็สำเนาบัตรประชาชนมาจัดทำหนังสือแสดงความจำนงขอร่วมโครงการที่ธกส.สาขาในพื้นที่ หลังจากนั้นธกส.จะตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบเพื่อโอนเงินให้เข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงทางนี้หากเกษตรกรดำเนินการถูกต้องครบถ้วนตามขั้นตอนดังกล่าวก็จะได้รับเงินภายใน 3 วันนับตั้งแต่ยื่นเอกสารที่ธกส.สาขาในพื้นที่ใกล้บ้านของท่านธกส.จะเร่งดำเนินการเพื่อให้เกษตรกรทุกรายที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือในครั้งนี้แล้วก็ได้รับเงินทุกรายโดยไม่ให้ตกหล่นโดยเกษตรกรก็สามารถจะตรวจสอบผลการยื่นขอสนับสนุนเงินช่วยเหลือชาวนาได้ที่เว็บไซต์ของธกส.โดยให้กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักลงไปแล้วก็กดคำว่าค้นหาก็จะพบกับผลการรับการสนับสนุนซึ่งก็จะแสดงหมายเลขเลขที่บัญชีโครงการวันที่จะโอนเงินสาขาธกส.แล้วก็สถานะที่เกิดก็สามารถจะตรวจสอบได้จากเว็บไซต์นี้